เอาละทุกๆคนพอดีว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้อง อ่ารีบกลับนะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ มันยังมีเมนูใดเมนูหนึ่งที่เรายังไม่ได้ชิม ก็เลยอยากมาแต่พอดีว่าเราสั่งกลับบ้านแต่ สงสัยน้องลืมหรือเขาไม่มีบริการกันแบบว่าขอถ้วยโฟมอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่เราก็ไม่ย่อท้อกับการที่เราอยากจะชิมนะคะ นึกถึงตอนสมัยเด็กกันเนอะที่แบบว่าส้มตำใส่ถุงแบบถุงร้อนแบบว่าถุงละบาทสองบาทอะไรเงี้ยเนาะก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงเราก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าครั้งหน้าเนาะก็อย่าลืมแล้วกันเนาะพนักงานอาจจะเป็น ลูกค้าเขาอาจจะเยอะแล้วเข้าใจแต่ถามว่า อาหารเขาก็อร่อยนะ แต่เราเป็นคนไม่ติดหวานแต่เขาคือมันจะหวาน อ่ะแต่ก็รสชาติใครรสชาติมันลิ้นใครลิ้นมันก็อย่างว่าแต่ก็อร่อยอร่อยบอกว่าอร่อยนะอร่อยใช้ได้ แต่พอดีจริงๆอ่ะเราอยากจะไปชิมไก่ไก่ย่างแต่พอดีว่าไปแล้วมันหมด แต่ก็โอเคไม่เป็นไรแต่รอบหน้านะคะทีนี้เราก็จะมา แต่ว่ามันมันกว่าจะได้ชิมอีกรอบนึงก็ เมนู เอ่อ เมนูหลายๆเมนูก็แล้วก็ก็ได้ชิมไปแล้วแหละก็โอเค แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะเนาะสำหรับตัวนี้เองก็ไม่ได้ว้าวแต่ก็คือวัตถุเออไม่ใช่วัตวัตถุดิบเขาก็ ก็ ก็ดี แต่ก็รสชาติก็ไม่ได้ไม่ได้ว้าวแต่ถามว่ากิมมิคเขาดี นะแต่ถ้า ถ้าทุกคนอยากสั่งกลับบ้านแต่ในกรณีที่เราเราบอกให้น้องเขาแบบ เออขอใช้โฟมหน่อยนะว่าพี่สั่งเพราะว่าเนี่ยสั่งกินที่ร้านชุดหนึ่ง แล้วก็ สั่งกลับบ้านอีกชุดหนึ่งเพราะเรารู้ว่าเราจะ กินไม่หมดแน่นอนเพราะว่าที่สั่งกินที่ร้านก็คือมันเต็มโต๊ะอยู่แล้วอะนะคะแต่พอดีว่าน้องอาจจะลืมด้วยแหละอะไรก็ไม่รู้อะเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอภัยกัน อ่าแต่เราก็สู้ค่ะเราสู้เพราะเราอยากจะชิม นะคะ โอเคน่าจะมีแบบ อันนี้อยู่ ยังเหลือจาก ครั้งที่แล้วที่สั่งร้านสั่งอย่างอื่นมากินข้างบนนะนะก็ยังมีอุปกรณ์ให้พอเราได้แบบประทังช่วยกันไปได้บ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวชิมก่อน ต้มแซ่บ น่องลาย ตอนนี้มันเย็นแล้วแหละแต่ว่าโอเค ก็อร่อยนะ อืม ไม่เลวไม่เลวอร่อยต้องเป็นร้อนๆถ้าช่วงร้อนๆน่าจะโอเค แต่ว่าเรา กลัวจะได้กินเนาะแพ็คของค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ทีนี้ส้มตำกับกุ้งเต้น เราจะมาชิมดูซิว่า ก็คือกุ้งก็คือหลับหมดแล้วนะคะทุกคน กุ้งน้องหลับหมดแล้ว กุ้งหลับอันนี้เน้นบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชิมกัน อืมเลิศ ขอไม่ใส่น้ำตาลเพราะนี่ไม่กินไม่กินหวาน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม ดี อืม ได้หรือว่าไป อ่ะ เนี่ย แป้งหมูทอด อืม ก็อาจจะแบบ ทอดออกมาใหม่ๆ ถ้าทอดออกมาใหม่ๆก็อาจจะโอเคกว่านี้ แต่นี่มันเราแพ็คกลับบ้านมาเนาะว่า เราสั่งกลับบ้านมันก็ธรรมดาเนาะกว่าจะได้กินด้วย กว่าจะถึงกว่าจะมาถึงโรงแรมก็คือรถติดเยอะมาก ใดๆ มันใหญ่มาก อืม ก็ค่ะ ได้อยู่ อืม เดี๋ยวข้างข้างหน้า ข้างหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปอีก เขาบอกว่าไม่ใส่น้ำตาล อืมเพราะว่าน่าจะสูตรใครสูตรมันก็ยังว่าแหละ เขาอาจจะติดหวานนิดนึง ก็คือเอาเป็นว่า ไก่ยกครก เราไปชิมแล้ว นะคะหาแนวกินแซ่บของเราก็คือจบแล้ว สำเร็จ เราหา ไปชิมอาหารมีรสแซ่บ หาอาหาร แซ่บๆกินอะไรเงี้ยก็โอเคถือว่าผ่านก็โอเค แต่ว่า ด้วยความที่แบบ ความสามารถทางลิ้นนะเนาะเราก็จะรสจัดเพราะเป็นคนดื่มก็จะ ออกที่แบบมันไม่ค่อยไม่ไม่ติดไม่ไม่ชอบกินหวานแล้วก็เลยแบบอาจจะ นิดนึงถ้าใครถ้าใครแบบ ทำแบบกินกับข้าวทำทำอาหารที่แบบว่าติดน้ำตาลต้องใส่น้ำตาลอ่ะเนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากๆแต่ว่าสำหรับตัวนี้เองอ่ะ นี่ไม่ชอบน้ำตาลไงไม่ชอบน้ำตาลใส่อาหารคาวก็เลย ค่อนข้างที่จะแต่เมื่อกี้ สั่งน้องกลับสั่งกลับบ้าน เป็นส้มตำที่ว่าเป็นกุ้งเต้นอ่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาจริงๆคืออะไรที่มีกุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น อ่าใส่แบบแบบสั่งกลับบ้านแบบไม่ใส่น้ำตาล ก็ตอบโจทย์ได้ดีอร่อย นะแต่ต้องถ้าออกมาออกจากโค้กใหม่ๆเลยอาจจะ เลิศอยู่จ้ะ อืม อันนี้ก็เหมือนกันออกมาร้อนๆนี่กับข้าวเหนียวก็ถือเป็นกับแกล้มเลิศอยู่นะ อืม ก็โอเค โอเค รอบหน้าเราจะไปกินที่อะไรที่ไหน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะจากนี้ก็สวัสดีค่ะ